ฮัลโหลครับวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากๆเลย หอม
บะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยวครับนะครับร้านนี้คือนะครับมากินประจำเลยนะครับ ครับอร่อยมากๆเลยนะครับดูครับ ครับวันนี้สั่งนะครับ2ถ้วยจะพอเปล่า ครับ ครับ
กินนะไม่ใช่แดก
ครับกินนะไม่ใช่แดก
ใช่ใช่
<laughs> ห้ามแดกเลยนะครับกินอย่างเดียวนะครับ ร้านนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครเคยกินร้านไหนมาไม่อร่อยเรามากินร้านนี้นะครับอยู่ที่ไหนครับตอนนี้อาจจะกินยากหน่อยเนาะเพราะว่าโควิด ครับ ครับเรามากินกันนะครับ แล้วก็ใส่ปรุงใส่พริก ดูดิว่าใส่พริกเยอะๆใส่เยอะนี่จะเผ็ดไหม
ใส่เยอะ
พริกสดมากเลย
เดี๋ยวท้องมันน้องกระเพาะอ่ะ
ประมาณนี้นะครับ
จานเป็นกระเพาะอยู่
ก็ ใส่พริก นะครับกินง่ายๆ กินง่ายๆไม่ต้องกินอะไร แล้วเราก็ชง ชง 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 อันนี้พอ ร้อย เอาชิ้นนี้มาใส่นี่ ไปนะครับโอเคนะครับก็จะมีนะครับเครื่องปรุงนะครับก็เป็นบะหมี่นะครับ เขาไม่ต้องกินแพงกินครับกินอย่างนี้ก็อร่อย ก็ประมาณนี้ นะครับ ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวนะครับดูที่อันนี้แห้งอันนี้น้ำนะครับสั่งกินนะครับน่าอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเรามากินกัน นะครับแล้วก็เราก็มากินกันนะครับเมื่อกี้ชิม ลืมใส่น้ำตาล ก็จะมีน้ำซุป แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแห้ง แห้งเนี้ยคือน่ากินมากๆเลยแห้ง อันนี้เป็นน้ำ ดูลูกชิ้น นะครับลูกชิ้นใหญ่มากๆเลย ก็ร้านนี้อร่อยมากๆนะครับ โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวเรามากินกัน นะครับอันนี้เป็นแห้ง จะเป็นแบบนี้อันนี้อร่อยมากๆเลยนะครับเส้นมันจะเหนียวนุ่ม ก็ร้านนี้ก็เป็นร้านที่มากินบ่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ เรามากินกันเนาะ เดี๋ยวขอกิน น้ำก่อน ไม่ใช่อย่างนี้ครับ นะ ร้อน มันไข่ก็ใกล้แหละ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้น เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยน ลองกินไอ้แห้งดู กระดูก ร้านนี้ถือว่า น้ำซุปเขาอร่อยอันนี้แห้ง อ่ะ ก็วันนี้กินแค่นี้ก่อนนะครับอิ่มพอดี นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย